สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็มาทอดกฐิน นนนั่งคุยกับหมูเขาอยู่นน
พาไก่ค่อยได้
อยู่ก็เย็นบนนั่นน่ะ เรามาลงทานนะคะมาทอดกฐินที่วัดโสภณวนาราม ของท่านวิถีธรรมนะคะ นี่ค่ะคือวัดบริเวณวัด อันนี้คือศาลาการประเรียน ฮะ
น้ำมาถอดตอนนี้ เล่นอยู่มาแล้ว
ก็บรูแล้ว บ้านเขาเป็นอย่างงี้เนาะ
มาอยู่
เขากองเขาแจกหมดหรอเอ็งคิดว่าเขาพันแจกมาบ่ทันเขากอง <laughs> เขากองหมดหรอ
เขาแจกมาแล้ว
แจกหมดแล้ว
ไม่ต้องเองต้อง เองไปก็แห่มา
เราก็แห่มาแล้วก็แจก
น้องชาย
พี่ชายพี่ชาย
พี่ชาย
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 เออ
ในพัน
เออระหว่างจักชื่อไอ้จักแหละบ่รู้
ก็ไม่ เดี๋ยวก็เสริมขึ้น
บ่รู้แล้ว
ไม่ถามไม่ถาม จักเสริมบ่
โอ้เดี๋ยวเสริมเขาอันนั้นเกษียณแล้วเกษียณแล้ว
เสริม
เออ บริเวณวัดนะคะบริเวณวัดนะคะ เรามากันสี่คนนะคะ พาชมวัด กฐินแห่มาแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูกฐิน เขาแห่มาแล้วค่ะ ดูของสาธุนะคะ เรามาชมกฐินแห่กฐินกันนะคะ ดูกฐินก็แห่กันมาแล้วนะคะ นี่คือบริเวณวัดของท่านวิถีธรรมค่ะ บอกยายบนมาแห่อ้อม ดอกไม้สวย